เจอปัญหาหลักในการขับขี่ครับ มันสร้างสมดุลเวลาเราขับขี่และทำให้เรามั่นใจเวลาเราเข้าโค้งมากขึ้นด้วย สวัสดีฮะ คือผมได้ขี่ xmax มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเจอปัญหาหลักในการขับขี่ครับ คือ ช่วงล่างตอนขี่มันชอบโยนไปด้านหลัง แล้วมันรู้สึกเหมือนกลัวมากเลยเวลาเราขับขี่เนี่ยดังนั้นเราจะต้องมาหาวิธีแก้กันฮะ หลังจากที่ผมได้หาปัญหาหลักส่วนใหญ่นะฮะ มันคือโช้คหลังนั่นเอง ถ้าโช้คหลังดีอ่ะมันก็จะทำให้ขี่ง่ายมากขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง มาดูกันว่าระหว่างโช้คเดิมกับโช้คแต่งเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่เราได้ขับขี่ที่แตกต่างกันครับ ทั้งโช้คหน้าและโช้คหลัง อันนี้โช้คหลังและอันนี้โช้คหน้าครับ โอเค ถ้าอย่างเช่นเราได้เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนสปริงแล้วก็เปลี่ยนโช้คแล้ว การขับขี่มันจะรู้สึกอย่างไรบ้างอะเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดีกว่า ดังนั้นเราจะต้องมาหาวิธีแก้ด้วยการมาขี่รถคันนี้นะฮะ มันคือ xmax เหมือนกันเนี่ยแหละ แต่คันนี้ทำอะไรบ้างผมก็ไม่ค่อยรู้ เดี๋ยวให้พี่รบกวนนะฮะเจ้าของรถ
อ่าครับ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 
ครับ พี่ชื่ออะไรครับ
แท็กครับแท็ก
พี่แท็กนะครับ ครับสำหรับเจ้าตัวเนี้ยคือผมมาขี่ xmax ประจำเลยไงแล้วผมมาอยากจะรู้เกี่ยวกับว่าเอ้ย
อ่าฮะ
ถ้าเราเปลี่ยนโช้คหลัง
อ่าฮะ
และเปลี่ยนแบบสปริงน้ำมันโช้คหน้าอย่างเงี้ยความรู้สึกมันจะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ อ่า
ครับ
ต่างครับต่าง
ต่างกันเยอะไหมพี่
ก็จากเดิมที่เด้งหลุมหน่อยก็ กระดกสะบัดหรืออะไรเงี้ยอาการพวกนี้ก็จะหายไปห
อ๋อหนึบเลยเหรอ
นึบเลย ครับครับ
โอ้ แต่พูดจริงๆนะ ผมยังไม่เชื่อครับ
ต้องลองอย่างนั้นต้องลอง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
<laughs> ใช่ครับ
ต้องลองต้องลอง
ดังนั้นวันนี้เราจะมา test กับเจ้า Yamaha xmax ครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันเปลี่ยนคือเปลี่ยนสปริงด้วยไหมพี่
อันนี้แค่อัดน้ำมันเฉยๆอัดน้ำมันใหม่
อ่านน้ำมันใหม่แต่โช้คหลังนี่
โอลินครับ
Öhlins ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้า Öhlins นะ
อันนั้นขวด20 กว่าบาท
<laughs> และอันนี้ฮะขวดเท่าไหร่
อันนี้ขวด18,000 กว่าบาท
โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองไป รับชมความรู้สึกที่แตกต่างกันระหว่างเจ้า xmax เดิมๆกับ xmax ที่เปลี่ยนโช้คหลังเป็น Öhlins แล้วก็โช้คหน้าเปลี่ยนน้ำมันใหม่
แล้วก็โหลดด้วยโหลดด้วยนิ้วครึ่ง
โหลดลง นิ้วครึ่ง โอเคฮะ งั้นเราไปลอง test กันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การ test drive ของเจ้า xmax คันนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอามาเปรียบเทียบกับความรู้สึกที่ได้ขี่รถเดิมๆด้วยกันนะ โอเคฮะ งั้นเราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับ เอ้ย โคตรเท่ เรือนไมล์แม่งอย่างล้ำอะเรือนไมล์นี่เปลี่ยนจากชาวบ้านไปเกลี้ยงเลยฮะ ซึ่งปกติของผมเนี่ยมันเป็นสีเทาไง แต่ตัวนี้เป็นแบบว่าเหมือนกับ ไปไล่สีไล่อะไรใหม่ โอ้ งามแท้เหลา มีตัวยึดโทรศัพท์ มีไฟสูง <laughs> มีไฟเปิดข้างๆเลย โอ้โคตรล้ำเลย พิบพิบ คือไอ้เจ้า xmax เนี่ยเจอปัญหาเหมือนกันฮะ คือไฟแม่งไม่ค่อยสว่าง โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไป test เกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างของเจ้าตัวนี้กัน ว่ามันแตกต่างกับช่วงล่างของรถเดิมยังไง เอ้ย มีไฟ <laughs> มีอะไรนะกล้องหลังด้วยเว้ย เอ้ย ก็ล้ำเลย โอเคฮะ ไปกันดีกว่า โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองไป test กันดีกว่านะสำหรับเจ้าตัว xmax ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องเกี่ยวกับพวกช่วงล่างก่อน อันนี้คือเขาเปลี่ยน handle ไง handle bar แล้วก็เปลี่ยนท่อฮะ โอ้ย เฮ้ย สำหรับยางที่เขาใส่เหมือนจะเปลี่ยนยางนะฮะเป็นของทิมสันแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไหนไง แต่ที่สำคัญคือเราต้องมาดูเกี่ยวกับเรื่องเบรก ช่วงล่าง คือเบรกก็ โอเคครับ เฮ้ย ช่วงล่างนิ่งมากอะ คือเวลาถ้าอย่างเช่นผมขี่รถตัวเองใช่ไหมเวลาเราเจอแบบพวกหลุมเจอพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอาการเยอะ แต่พอเรามาขี่คันนี้รู้สึกว่าเอ้ยมันนิ่งจัง คือแบบมันพับไปแล้วมันไปทั้งล้อเลยฮะ คือปกติถ้าเป็นแบบ xmax ปกติอะที่ผมขี่ใช่ไหมมันจะขี่ปุ๊บ แล้วช่วงล่างมันก็จะตามไป แต่อันนี้คือช่วงหน้าคือล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมันไปคู่กัน มันรู้สึกว่า มันสร้างสมดุลเวลาเราขับขี่อะแล้วทำให้เรามั่นใจเวลาเราเข้าโค้งมากขึ้นด้วย โอ้ยดีจังเลย ลุงนี้เอาโช้คมาเปลี่ยนดีกว่า ถ้าลองมาเทียบกับความรู้สึกในการขับขี่ของโช้คเดิมกับเจ้าตัวนี้นะฮะ คือถ้าขี่แบบอ่ะเราดูเรื่องโช้คหน้าก่อน ถ้าเราขี่แบบโช้คเดิมและโช้คหน้าใช่ไหม แฮนด์มันจะขย่มอย่างเงี้ย มันจะตีขึ้นมือในระดับหนึ่งฮะ แต่เจ้าตัวนี้คอนิ่งมาก คือพูดง่ายๆว่ามันแบบยังไงเดียอาการคอนในการขับขี่ไม่ค่อยจะมีเลยครับ โอเค คือหมายถึงอาการแบบที่มันตีขึ้นมือ แล้วก็การเหวี่ยงที่รู้สึกว่ามันเสียวอ่ะ มันแก้ไขเรื่องตรงนั้นไปได้ฮะสำหรับไอตัวเรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนน้ำมันโช้คหน้า เดี๋ยวเราลองขี่สัก100แล้วลองสะบัดแฮนด์ดูฮะ ดูฮะ ทำยังไงรถก็กลับทรงอยู่ที่เดิมอ่ะ เฮ้ย ก็ล้ำ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูตรงเรื่องเกี่ยวกับโค้งดู สำหรับในแบบว่า พื้นค่อนข้างเปียกเว้ยอาจจะลงได้นิดนึงแต่เอาเน้นความรู้สึก ถ้าเป็นแบบว่าเป็นโช้คเดิมใช่ไหม สิ่งที่ ผมบอกไว้แต่ต้นคือขี่ไปเสร็จปุ๊บ ล้อหน้าไปแต่ล้อหลังอ่ะมันดิ้นแล้วรถอ่ะมันพยายามหลุดออกโค้ง เดี๋ยวเราลองมาสัมผัสความรู้สึกโช้คหลังกันบ้างฮะ ฮ่าฮ่าโอ้สบายเลย แล้วเมื่อไหร่ที่แบบช่วงล่างนิ่งกับช่วงล่างที่ไม่นิ่งอ่ะมันมีผลต่อการขับขี่และความมั่นใจมากฮะ คือรถที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราขี่สนุกและสบายอ่ะคือรถที่มัน รู้สึกว่ามันมั่นใจอ่ะ เนี่ยดูดิปล่อยมือยังนิ่งเลย พอนิ่งกิ๊บ ดูปื๊ด โอ้โห120แรงจัดจัด เฮ้ยอันนี้น่ากลัว แรงไม่พอ พอเปลี่ยนโช้คทีเดียวคนละเรื่องเลย <laughs> รู้สึกแบบ มั่นใจมาก ไม่ต้องทำท่าอะไรเลยคือรถอ่ะมันพับเข้าไปให้เลย เดี๋ยวลองดูโค้งนี้นะฮะ เช็คโค้งก่อนโอ้ย นิ่งกิ๊บเลยเฮ้ย อาการการดีดของรถล้อหลังนี่ไม่มีเลย พอเราเปลี่ยนโช้คปุ๊บรู้สึกว่ามันเยี่ยมเลยแหละมันเยี่ยมยอดจริงๆเราลองพับในแบบนี้ดูบ้าง โอเคดีฮะ ขนาดยางเพิ่มไซส์มาเป็น160อ่ะมันก็ยังเข้าง่ายอยู่ เดี๋ยวลองเข้าดูครับ โหนหน่อย ดูช่วงล่างนิ่งกิ๊บ สมแล้วที่เป็นโอลิน มันทำให้แบบว่าเรารู้ถึงความสำคัญของตัวโช้คเลยฮะถ้าหากเราใช้โช้คดีๆเงี้ยโอกาสการเกิดอุบัติเหตุมันก็น้อยลงไงคือไอ้ตัวนี้มันมี ABS อยู่แล้ว แล้วมันมีโช้คดีช่วงล่างดีอย่างเงี้ยความปลอดภัยของเจ้าตัว xmax เนี่ยผมคิดว่ามัน ยอดเยี่ยมเลย ขี่สบายเลยฮะ เปลี่ยนโลกเลยระหว่างแบบโช้คเดิมกับโช้คแต่งอ่ะ แถมสภาพอากาศวันนี้ถึงมันจะค่อนข้างที่จะมีความชื้นแล้วพื้นมันจะ แข็งๆคือเนื้อยางถ้าโดนความเย็นมันจะแข็งแล้วมันจะไม่ค่อยกรอบครับ แต่ตัวโช้คอะมันก็ทำให้แบบเอ้ยทำให้เรารู้สึกสบายในการขับขี่ต่อไปคือตัวเนื้อยางถ้าเราใช้แบบยางดีๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้ มันเป็นส่วนเดียวที่ยึดเกาะกับตัวพื้นถนนเนาะดังนั้นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆฮะแล้วก็โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็ น้อยลงด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราว้าไปดีกว่าไปสู่จุดตรงที่เขานั่งกันเลยดีกว่าฮะและดูข้อระหว่างเปรียบเทียบระหว่างเจ้า โช้คเดิมกับโช้คแต่ง เออใช่ เหมือนคันนี้มันมีเบรกอะไรอะเบรกดีด้วยนี่หว่า เดี๋ยวเราลอง test เบรกกันตอนจุดเบรกตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอ้ โหย เฮ้ย เพิ่งเคยสัมผัสเบรกดีๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองดูฮะดูเบรก แบบ อันนี้คือตามมือจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าเขาใช้เบรกอะไร
เอ้าทำไมมันถลอกถลอก
หอยไฟเลี้ยวแม่งโคตรเท่ เฮ้ยเดี๋ยวเรารีบไปดูดีกว่าว่าเขาใช้เบรกของอะไร
ไม่หมดไม่หมด ลงหมดไม่ได้
เฮ้ย ผมว่าแล้วทำไมเบรกดีจัง
เอาว่าหลุย 2,500
2,500
2,500 ยูโร
โอ้โห ยูโรเลยเหรอ
แค่หน่วยก็จบแล้ว
แค่หน่วยก็จบแล้ว <laughs> โอ้ยเออผมก็ว่าทำไมมันเบรกดีจัง ที่แท้เป็น Brembo นี่เองฮะ
ใช้จานของ R3
จาน R3 ปั๊ม Brembo
ของเดิมอ่ะมันจะเสถียรกว่าไม่ส่ายไม่เหมือนของแต่ง
อ๋อไม่เหมือนของแต่ง
ก็ ไอของ R3 เป็น2ชิ้นถ้าเดิมจะเป็นชิ้นเดียวใช่ไหม
อืม อืมอืม
มันก็ร้อนไงแล้วก็ไอ้นั่นมันจะยวบหน่อยนึง
อืม
ใช้แค่จาน
อ๋อ
R3 ก็พอ
โอ้โหผมก็ว่าทำไมเบรกล้อหน้าล้อหลังโคตรดีเลย
แต่หลังอ่ะปั๊มซ้ายมันใหญ่22 ปั๊มขวา 18มันเป็นค้ลัตไง
อืมอืม โอ อืมอืม โอเคฮะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่แท็กมากนะฮะ เดี๋ยวสำหรับรีวิวเจ้าตัวเนี้ยเดี๋ยวผมถ้าผมได้รีวิวแล้วเดี๋ยวผมติดขึ้นตรงตัวไอให้นะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละ แล้วก็น่าจะได้ลองมาดูว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรแต่งบ้าง คือที่ไม่ถ่ายวันนี้มีอยู่อย่างเดียวฮะ พี่แท็กยังไม่ได้ล้างรถ กลัวไม่สวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างนะ
โอเคฮะ
มันต้องถ่ายกลางวันด้วยถ้านั่น
ใช่ใช่ถ่ายกลางวัน โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอสรุปนะครับ โช้คหน้าที่เปลี่ยนน้ำมันใหม่ แล้วก็เจ้าตัวโช้ค Öhlins ที่เปลี่ยนเข้ามาฮะ มันทำให้การขับขี่มันเปลี่ยน feeling ไปทั้งหมดเลย คือทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในการเข้าโค้งมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเราปลอดภัย ลดอาการน้อยเงี้ย เราก็จะขับขี่ได้อย่างมั่นคงมากขึ้นฮะ ส่วนเสริมนิดนึง เรื่องระบบเบรกที่เขาเสริมขึ้นมาเป็น Brembo Disna R3 แล้วก็ด้านหลังเป็น Brembo ฮะ ตอบได้เลยว่า ดีจริงๆ แล้วก็ผมคิดว่าถ้ามีเบรกดี แล้วก็มีช่วงล่างดีอย่างเงี้ย ลงสนามเพลินเลยฮะ โอเคฮะ แล้วเราก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้า ก็คือมันแตกต่างจากเดิมคือคนละโลกเลยครับ ถ้ามีช่วงล่างดีขนาดนี้ขี่โคตรเพลิน ถ้าช่วงล่างเดิมๆทำนิดหน่อยก็ขับขี่ได้สนุกเลยฮะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบ และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับโช้คใหม่ และช่วงล่างที่ดีกันบ้างครับ สวัสดีครับ